สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมเคสปากแหว่งเพดานโหว่นะคะ ซึ่งเคสนี้เป็นน้องผู้ชายนะคะ ที่มีปากแหว่งเพดานโหว่มาตั้งแต่กำเนิดนะคะ จึงอยากเข้ามาปรึกษาแก้จมูกพร้อมแก้ปากบนล่างเลยค่ะ โดยน้องจะมีปัญหาตรงปลายจมูกที่มีแผลเป็นนะคะ ที่เกิดจากปากแหว่งเพดานโหว่ค่ะ ซึ่งน้องได้ซ่อมแซมมาบ้างแล้วตั้งแต่เด็กนะคะ วันนี้จึงอยากเข้ามาแก้จมูกกับคุณหมอนะคะ เพื่อให้ได้ทรงที่ดูมีมิติแล้วก็หล่อขึ้นค่ะ โดยอย่างแรกคุณหมอจะวาดทรงปากนะคะ ให้น้องดูก่อนนะคะ แล้วก็จะทำการวาด center ของจมูกใหม่นะคะ เพื่อเป็นการหาจุดศูนย์กลางของจมูกนะคะ เวลาที่เราใส่ซิลิโคนไปแล้วนะคะ ซิลิโคนก็จะได้ตรงอยู่ในแกนกลางจมูกค่ะ หลังจากวาดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณหมอก็จะทำการผ่าตัด ปากแล้วก็แก้จมูกของน้องนะคะ หลังทำทันทีก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ น้องก็จะได้จมูกใหม่นะคะ พร้อมรอยยิ้มที่มั่นใจค่ะ โดยคุณหมอจะเปิดแผลทั้งหมด2ข้างนะคะ ที่รูจมูกนะคะ หลังทำทันทีก็จะหล่อแบบนี้เลยค่ะ